ก็เซ็นค่ะ แต่ว่าที่ช่องเขาก็คือแบบว่าเหมือนให้โอกาสขวัญเป็นอิสระ เพราะว่าเราก็อยู่ในจุดที่เราอยู่มานานพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่สามารถออกไปทำงานข้างนอกได้ค่ะ ไม่อยู่แล้วค่ะ เป็นฟรีแลนซ์เป็นอิสระ โสดสวยเหมือนเดิม ว่าอบนั่นอาจจะสวยเกินไป เขาบอกว่าผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงสวยทำงานเก่ง หาแฟนยาก
เออซึ่งมันตรงกับเราเลยใช่ไหม
ตรงกับเราเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ วันๆหนึ่งก็อยู่แต่ที่ร้านทำเล็บ หนูก็เลยอยากจะหาใครที่ถ้าอยากจะเปิดร้านทำเล็บนะคะ เทคโอเวอร์ร้านทำเล็บขวัญได้เลย ขวัญจะได้เอาเวลาตรงนี้ไปหาแฟน
อันนี้คือพูดจริงหรือพูดเล่น
พูดจริง ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดนะคะ เพราะว่าคือเราก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ที่ช่องในการที่ว่าเปิด เปิดกว้างโดยการที่ให้ขวัญเป็นคนแรก ในการที่ขวัญสามารถไปรับ เอ่อ รายการที่อื่นได้ รับละครที่อื่นได้ แล้วก็ เอ่อ อย่างสมมุติถ้าที่ช่องมีละครอะไรให้อย่างเงี้ย ก็แบบ เอ่อ หนูก็ยินดีที่จะกลับไปเล่นละครที่ช่องเจ็ดเหมือนเดิมค่ะ ก็เป็นอีก part ที่เราได้เป็นนักแสดงเต็มตัวฟรีแลนซ์ที่อิสระ
ก็คือไม่ได้มีการเซ็นกับทางช่องเจ็ดอะไร
ค่ะ เอ่อ ที่ช่องเจ็ดให้โอกาสขวัญออกมาค่ะ ในการที่แบบปล่อยเป็นฟรีแลนซ์ แล้วก็คือเหมือนกับเราที่ผ่านมาขวัญก็ช่วยงานช่องทุกอย่างเสมออะไรอย่างเงี้ย งานวงงานมวยขวัญก็ไป
เออ
สุดอืม
เรียกว่าเป็นสัญญาใจหรือเปล่า
เออ เราไม่ได้สัญญาแล้วล่ะค่ะ คือมันมากกว่าการที่จะเป็นสัญญาใจ เพราะว่าขวัญเติบโตมาเนี่ย เราก็มีผู้ใหญ่หลายท่านที่สร้างเรามาอย่างเงี้ย อย่างผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่สร้างขวัญมาด้วยเหมือนกัน อย่างวันนี้พี่ออฟก็เป็นอีก อีกหนึ่งท่านที่สร้างขวัญด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
เซ็นเออ
ค่ะ ใช่ ก็เซ็นค่ะ แต่ว่าที่ช่องเขาก็คือแบบว่าเหมือนให้โอกาสขวัญเป็นอิสระ เพราะว่าเราก็อยู่ในจุดที่เราอยู่มานานพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่สามารถออกไปทำงานข้างนอกได้ค่ะ ไม่อยู่แล้วค่ะ เป็นฟรีแลนซ์เป็นอิสระ
ก่อนหน้านั้นคือมีการเซ็นแล้วก็มีการพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งไหม
ใช่ค่ะ ผู้ คือด้วยการที่ที่ผ่านมาก็จะแบบว่ามี เอ่อ พี่ๆผู้จัดหรือว่าทางรายการด้านช่องรายการต่างๆอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบว่า เออ ให้น้องไปออกหน่อยได้ไหม แต่ด้วยการที่พอเราไปไม่ได้หลายๆอย่าง แล้วผู้ใหญ่ในช่องเจ็ดก็เลยคิดว่าให้โอกาสขวัญไปทำงานตรงนี้ดีกว่า
สัญญาที่ขวัญเซ็นไปก่อนหน้านี้ก็คือ
ก็ให้เป็นอิสระค่ะ
ค่ะ คือตอนนี้ขวัญก็คือง่ายๆว่าเป็นอิสระรับงานได้ทุกที่เป็นฟรีแลนซ์
ใช่ค่ะ ก็ไปได้กว้างมากขึ้น อย่างเมื่อก่อนก็คือแบบอาจจะทำอะไรไม่ได้ เลย แต่ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่ก็คือให้ ให้โอกาสในการทำงานของเราเปิดกว้าง
เป็นไงคะพอเป็นฟรีแลนซ์ของเราโอกาสในการรับงานมันท้าทายยังไงบ้างมันหลากหลายยังไงบ้าง
เยอะ
ก็คือจริงๆเราก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าขวัญจะเซ็นช่องหรือไม่เซ็นช่องเพียงแต่ว่าตอนนี้ขวัญสามารถรับ รับปากได้เต็มปากว่าแบบเออขวัญสามารถทำงานร่วมได้หมดไม่ว่าจะแบบที่ไหนใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดก็ได้ให้โอกาสขวัญได้เปิดกว้างขวัญแล้วก็ให้เราเป็นคนแรกด้วยในการที่เราแบบโตมาตรงนี้แล้วก็ยืนหยัดได้ได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คือถ้าช่องมีละครก็เราก็พร้อมยินดี
ใช่ ก็ยินดีเหมือนเดิมค่ะ ใครเรียกเราก็เราไม่ได้โตมาโดยการที่แบบว่าเราเราแค่คนเดียวอะ เราโตมาจากที่ทุกคนสร้างเราอย่างเงี้ยค่ะ
สแกนงานมากขึ้นไหมคะหลังจากนี้หลังจากที่เราแบบเป็นอิสระ
อุ๊ยไม่ต้องสแกนงานเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนสแกนงาน ทุกคนสแกนงานให้ขวัญหมด เขาก็จะแบบว่าขวัญพี่ว่างานนี้ดีนะ มีงานนี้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  ใช่จะแบบเออขวัญพี่ว่างานนี้ขวัญน่าไปนะ รายการนี้ขวัญน่าออกนะ แต่คือที่ผ่านมาหนูอาจจะแบบว่าเออหนูยังไปไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าติดเงื่อนไขบางอย่าง แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบพี่ๆทุกคนบอกว่าเออพี่ตัดสินใจให้ดีแล้ว เราก็ go on เต็มที่
ยังไง
คะเราละครแบบว่า
ยัง
เราโสด
เออ
ค่ะ
ชีวิตจริง
ก็โสดเหมือนเดิมค่ะ
โสดสะบัดผม
โสด โสดสวยเหมือนเดิม
เออ
ว่าอบงั้นอาจจะสวยเกินไป เขาบอกว่าผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงสวยทำงานเก่ง หาแฟนยาก
เออซึ่งมันตรงกับเราเลยใช่ไหม
ตรงกับเราเลยค่ะ
เออ
ก็เลยตอนนี้กะว่าจะหาสักคนนึงมาเทคโอเวอร์ร้านทำเล็บเราไปเลย เราจะได้หยุดสักอย่างแล้วเราจะได้เอาเวลาไปมีแฟน
เออ
แบบว่าแนะนำใครต่อใครให้ไหมคะขวัญ
ไม่มีเลยค่ะ วันๆหนึ่งก็อยู่แต่ที่ร้านทำเล็บ
เออ
หนูก็เลยอยากจะหาใครที่ถ้าอยากจะเปิดร้านทำเล็บนะคะ เทคโอเวอร์ร้านทำเล็บขวัญได้เลย ขวัญจะได้เอาเวลาตรงนี้ไปหาแฟน
อันนี้เธอพูดจริงหรือพูดเล่น
พูดจริง เพราะว่าทุกวันนี้ขวัญก็คือถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่กับช่างทำเล็บ แล้วก็นั่งทำเล็บตัวเอง แล้วขวัญรู้สึกว่า เอ๊ะ เล็บมันเป็นอุปสรรคทำให้เราไม่มีแฟนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็คือเราหาคนมาเทคโอเวอร์ร้านเล็บเราดีกว่า แล้วเราไปหาแฟน
ไม่เรื่อง take over ร้านนี้ก็คือเรื่องจริงที่จะบอก
เรื่องจริง
ก็คือโสดไอโสดเก่งแซ่บอะไรอย่างเงี้ยมันจะเราจะไม่ลดสเปคตัวเองไม่ลดมาตรฐานตัวเองใช่ไหมเพื่อที่จะมีแฟนหรือว่ายังไง
ขวัญไม่ได้เจอใครเลยค่ะ จริงๆเพราะว่าอยู่แต่ร้านทำเล็บ ก็จะมีอาจจะมีแฟนเป็นช่างทำเล็บได้ถ้าอยู่นานกว่านี้
เออ
ต้อง
อุปสรรคของการไม่มีแฟน
ตอนนี้ต้องถอยออกมาจากร้านทำเล็บก่อนค่ะ
เออ
ใช่
มูบ้างไหมคะขวัญแบบว่าขอ
ไปแล้วไปถึงเชียงใหม่ก็ไปแล้ว ที่ไปไหว้ขอพระเยอะๆไม่ได้ขอเงินขอคู
เออ่ได้บ้างไหมฮะได้บ้างไหมพี่
ก็โสดนี่ไง
<laughs> เออไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
ก็มีบ้างค่ะ
อันนี้โสดมานานยังคะขวัญ
แต่โสด
ขวัญอันนี้โสดมานานหรือยัง
โสดมานานแล้วค่ะ ก็นานแล้วค่ะ
มีคนมาคุยคุยทำให้รู้สึกแบบว่าเราอยากจะออกจากร้านเล็บบ้างไหม
ก็มีแต่ว่าพอพอการที่เรามีมีความรับผิดชอบอะค่ะ เราออกไปไม่ได้ อันนี้คือพูดซีเรียสจริงๆนะ มันมันมีสิ่งอะไรที่เราต้อง handle อยู่อย่างเงี้ยขวัญก็เลยแบบเอ้ยธุรกิจตรงเนี้ยขวัญหาคนที่เขาอยากจะทำแล้วเติบโตมาแล้ว take over ร้านขวัญไปดีกว่า เพราะว่าขวัญมีให้ครบหมดทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะแบบตกแต่งหน้าร้านคือคุณแค่แบบมาแล้ว manage ต่อได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนอุปสรรคเราตอนนี้คือเหมือนไม่มีเวลา
ขวัญขวัญไม่มีเวลาเลย ไม่มีเวลาแบบพักไม่มีเวลาอยู่กับตัวเอง ตื่นเช้ามาคืออ่านไลน์กลุ่มพนักงาน กินข้าวกับพนักงาน เพื่อนก็ไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสเปคเราตอนนี้ล่ะ เพราะบางคนเขาไปขอแบบก็ต้องมีสเปคตอนนี้เปลี่ยนไหม
สเปคไม่ต้องมีแล้วค่ะ
ใครก็ได้
สเปคไม่ต้องมีมาแล้วค่ะ
เราต้องมาแบบไหนคะถึงจะได้เป็นแฟน
มาแบบเหนือเมฆ
เออบินมาเลย
บินมาเลยลอยมาเลย
เออ
เอาดีๆเถอะมา
พี่ขวัญพอเราเซ็งร้านอย่างนี้เราจะเสียดายไหม
อะไรนะคะ
เราจะเสียดายไหมถ้าเราเซ็งไปร้าน
ถ้ามีคนมาดูแล
เออ
เออขวัญขวัญไม่ได้เสียดายนะ แต่ว่าขวัญรู้สึกว่าขวัญมอบโอกาสมอบอาชีพให้คนอื่นมากกว่า
อืม
เพราะว่าขวัญมีสิ่งที่ขวัญต้องไปหยิบจับทำอะไรอย่างอื่นที่มันมากกว่านี้ แล้วก็เรามีที่แบบคนอื่นเขาสามารถไปสร้างประกอบวิชาชีพได้อีก แล้วก็ขวัญเชื่อว่าคนที่เขาอยากทำเล็บอยากต่อขนตาอยากมีหน้าร้านที่สวยๆแบบเนี้ยมีเยอะแต่หายาก ซึ่งตอนนี้ก็คือเราไม่ต้องตกแต่งแล้ว ก็แค่มาที่ร้านขวัญคุณก็จะเห็นที่ร้านของขวัญเนี่ย เทคโอเวอร์ไปไปเป็นของเขาเขาเป็นเจ้าของได้เลย ขวัญขายขาดแล้วก็ไม่เก็บ จี พี ด้วย เราถือว่าขวัญทำมาแล้วขวัญก็ให้ เพราะว่าเงินได้มามากพอแล้วค่ะ
เออ
แต่ถ้าคนเข้ามาจีบก็พร้อมเปิดเนาะ
ถ้าจีบซื้อร้านไปก่อนแล้วค่อยจีบ ใช่ใช่เพราะว่าไม่งั้นคือเราก็จะแบบว่าทำงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วเราอาจจะมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น
ยังไง
สวย โสด เก่ง เทคโอเวอร์ร้านทำเล็บไปเลยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ